โซเชียลแทบแตก มินพีชญาออกมาโพสต์ภาพและแคปชั่นประกาศจุดยืนกำลังได้รับความสนใจอย่างมากในขณะนี้สำหรับภาพที่นางเอกสาวมินพีชญาได้โพสต์ลงในอินสตาแกรมส่วนตัวเพื่อเป็นกระบอกเสียงให้กับชาวบ้านโดยเป็นภาพที่เจ้าตัวเอาสกอตเทปมาปิดปากเป็นรูปกากบาทและทาเปลือกตาเป็นสีธงชาติไทยพร้อมระบุแคปชั่นสั้นๆแต่ฟาดว่า Freedom of Speech เป็นการประกาศจุดยืนเรียกร้องสิทธิเสรีภาพในการพูดซึ่งหลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปก็มีชาวเน็ตและแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจและชื่นชมในความกล้าหาญของเธอเป็นจำนวนมาก ทั้งนี้ตลอดเวลาวิกฤตของประเทศไทยในภาวะการแพร่ระบาดโควิดมีภาพสาวมินช่วยเหลือสังคมเสมอทั้งบริจาคเงินและลงพื้นที่แจกจ่ายข้าวของให้กับผู้ประสบภัยที่กำลังเดือดร้อน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ